ขออนุญาตนะคะ ดูพลุก่อนนะคะแข่งก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็อยากดูเหมือนกัน นักกีฬาก็อยากดูเหมือนกันค่ะ สวยงามมากเลยนะ
อันนี้เป็นกระทงของลูกหลานชาวบ้าน เพิ่นจะเฮ็ดออกมาขายหน้างานนะคะ นี่เห็นบ่ เป็นฝีมือของหนุ่มๆสาวๆ ฝีมือของเด็กน้อยผู้สาวนะคะ เด็กน้อยนักเรียน เด็กน้อยนักเรียนจ้ะ เพิ่นจะเฮ็ดออกมาขายหน้างานนะคะ นี่ ก็บ่แพงบ่แพง อันละ20 บาทหนึ่ง อันละ20 บาท พี่น้องจ๋า ผู้ใดมาเที่ยวก็มาซื้อ แล้วก็ไปร่วมลอยกระทงนะคะ งามบ่พี่น้อง งามบ่ งามบ่ นี่ฝีมือเด็กน้อยนักเรียนนะคะ นี่ก็งามคือกันนะ เนี่ย ขายอันละ20 บาทเนี่ย นี่มีป้ายด้วย <laughs> มีป้ายราคาด้วย คนหลายพี่น้องคนหลาย ขายดีบ่ก็ขายดีอยู่นะคะ ขายดีอยู่ ก็พอเป็นรายได้เสริม อาจจะมีปีละครั้งนะคะเพื่อนๆ เทศกาลแบบนี้ก็มีปีละครั้งนะคะ กับพอได้ขาย พอได้ค่าไปโรงเรียนนะคะ นี่ สวย อันนี้งาม อันนี้งามพี่น้องนี่ อันนี้งามนะคะ นี่เฮ็ดเป็นหยิบด้วยใบต้นวาสนา นี่ ใบต้นวาสนานะคะ เด็กน้อยเอามาเฮ็ดของเพิ่น ประดิษฐ์ออกมาจากใบตองแล้วก็มีใบไม้ต่างๆ มีบางคนที่เอาขนมปังมาเฮ็ดนะคะ ขาย อันละ20 บาท ปีนี้ถือว่าโชคดีนะพี่น้องที่บ่มีฝนตก โชคดีอยู่ โชคดี โชคดีที่บ่มีฝนตกนะคะ แต่ก่อนโรคโควิดจะเข้ามา เพิ่นจะมีการจัดงานใหญ่ ปีนี้ถือว่าจัดบ่ใหญ่นะคะ ถือว่าจัดบ่ใหญ่ ก็บ่มีการประกวด บ่มีการประกวดคือทุกปีนะคะ ทุกครั้งที่เคยจัดมา นี่เป็นกิจกรรมของเด็กน้อยนักเรียน ของลูกหลานเด็กน้อยนักเรียนนะคะ เป็นกิจกรรมของโรงเรียน ทั้งโรงเรียนที่พากันเฮ็ดขึ้นมาซื่อๆ ก็น่าดูอยู่ น่าดูอยู่พี่น้องจ๋า น่าดูอยู่นะคะ นี่เป็นฝีมือของนักเรียนนะคะ นี่เป็นฝีมือของนักเรียนล้วนๆ เป็นฝีมือของน้องๆ ลูกๆหลานๆ ที่เป็นนักศึกษาอยู่นะคะ เป็นของนักเรียนประถมนะคะนี่ ไม่ใช่นักเรียนม.นะคะนี่ เป็นของนักเรียนประถมก็อาจจะมีครู เพิ่นเป็นคนพาเฮ็ดแล้วก็พาทำนะคะ จะมีครูเพิ่นคอยกำกับอยู่ นักเรียนป.5 ป.6 นะคะนี่ เป็นของนักเรียนชั้นป.5 ป.6 ที่เป็นคนเฮ็ด งามงามพี่น้องถือว่างามนะคะ ฝีมือเด็กน้อย เป็นตาน่าภาคภูมิใจนะคะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ นี่สวย งามบ่พี่น้องว่า เป็นฝีมือของน้องๆนักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะนี่ งามงามพี่น้องงาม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  นะคะ สวยสวย สวยมาก สวยนะคะ นี่สวยมาก ก็เป็นตาน่าภาคภูมิใจนะคะ แทนพ่อแม่เพิ่นนะคะ ที่น้องๆเพิ่นก็ใส่ใจ แล้วก็ มีการร่าเริง แล้วก็มีความสุขที่ได้กระทำนะคะ นี่ภาพเป็นภาพบรรยากาศของ ตอนเพิ่นเอากระทงลงมาลอยนะคะนี่ บ่ได้ถ่ายอยู่ สิถือมาถ่ายอยู่คนละฝั่งของน้ำถ่ายอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำนะคะนี่ บ่ได้ซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆ <laughs> เป็นภาพโดยธรรมชาติเลย กล้องก็บ่ได้ซูม นี่ ถ้าภาพบ่เป็นตาเบิ่งหรืออาจจะเบลอหรืออาจจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะคะ แต่ก็อยากนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ในงานว่าเพิ่นมีกิจกรรมอิหยังแหน่ นะคะ ปีนี้เพิ่นจัดบ่ใหญ่พี่น้อง มันเป็นกิจกรรมของนักเรียนเพิ่นเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เป็นการสนับสนุนจากทางอำเภอที่สนับสนุนให้เด็กน้อยนักเรียน ร่วมกันเฮ็ดกิจกรรมขึ้นมานะคะ ก็เป็นตาน่าภูมิใจของลูกๆหลานๆของน้องๆนักเรียนเพิ่นอยู่นะคะที่เพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดออกมาได้ ถือว่าดีนะคะถือว่าดี ดีดีดี ดีมากเลย เห็นน้องๆก็น่ารักน่ารัก <laughs> นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้บ้านสวนสุทธิชามาโดยตลอดนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวงานลอยกระทงค่ะพี่น้องจ๋า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ